สวัสดีครับพี่หนุ่มนะครับภัทรกรนะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่หนุ่มก็จะมีรถครอบครัวนะครับสวยๆนะครับคันนี้เลยนะครับรถ Hyundai นะครับ H1 นะครับตัว 2.5 ดีเซลนะครับตัว Touring เนาะนะครับผมคันนี้สวยๆเลยนะฮะพี่หนุ่มเพิ่งได้มาไม่นานนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนดูว่า Hyundai H-1 คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับออกป้ายแดงนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,280,000 กว่าบาทนะครับเกือบ1.3 ล้านนะครับแต่วันนี้พี่หนุ่มจะมาหันราคาพิเศษให้นะครับบอกได้เลยประหยัดไปประมาณ 500,000 กว่าบาทเดี๋ยวมาดูราคากันท้ายคลิปนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับ Hyundai H-1 นะครับปี 2016 นะครับผมคันนี้นะครับรถมือเดียวออกป้ายแดงนะครับสีเทานะครับบอลเงินคันนี้นะครับก็สวยๆเลยนะครับสีเดิมนะครับไม่มีเก็บสีนะครับนะฮะเพราะเจ้าของใช้ดูแลดีมากนะครับแล้วก็จอดในโรงรถตลอดนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโคมไฟเนี่ยก็เป็น multi-reflector นะครับแบบนี้เลยนะฮะสวยๆเลยครับโคมไฟเนี่ยใสมากนะครับรถไม่ค่อยได้วิ่งกลางคืนนะครับโคมก็จะสวยๆแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับกระจังหน้าครับ3ชั้นนะครับตัดโครเมียมมาให้นะครับขอบตรงนี้นะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้นะครับนะฮะสีพี่หนุ่มบอกว่าสีเนี่ยสีเดิมเนาะอาจจะมีรอยสะเก็ดเม็ดหินเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับพี่หนุ่มไม่ได้เก็บให้นะครับก็ขายตามสภาพนี้เลยเพราะว่าสีเดิมยังสวยอยู่เนาะนะครับน็อตไม่เคยขายเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เลื่อนมาทางด้านข้างนะครับตัวนี้เราดูด้านหน้าละเราขยับมาดูด้านข้างนะครับสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะครับยางเนี่ยได้เป็น BF Goodrich มานะครับของตัว Advance เลยตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กมาแล้วนะครับขนาด 16 นิ้วนะครับก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเนาะนะครับ ใส่ตัววัดลมยางไฟฟ้ามาให้ด้วยตัวนี้จะแจ้งสถานะใน ตัวรถเราให้ว่าลมยางนะครับตัวไหนอ่อนตัวนี้เขาแจ้งให้ด้วยนะครับผมนะฮะเลื่อนมาด้านข้างนะครับกระจกตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับนะฮะจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะเพราะว่าเป็นตัว Touring นะครับนะฮะด้านข้างตัวรถนะครับนะฮะ อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับสีดูสวยมากสวยเดิมนะครับมีใส่ข้อมือจับมาให้นะครับนะฮะกุญแจนะครับเป็นตัวรีโมทมาให้แบบนี้พี่หนุ่มมีสำรองให้นะครับ2ชุดนะครับแล้วก็มี book service ให้ด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยเข้าศูนย์ตรงนะครับสำหรับคันนี้เนาะนะครับนะฮะประตูนะครับตัวนี้นะครับก็ ก็จะสไตล์รถครอบครัวประตูด้านหน้าก็จะเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับผมนะฮะประมาณเกือบ 90 องศาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับติดคิ้วกันสาดมาให้คู่หน้านะครับตรงรุ่นนะครับผมนี่ฮะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดให้เฉพาะบานหน้าเนาะนะครับผมนะฮะตัวนี้ส่วนประตูด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นประตูสไลด์แล้วนะครับผมฟึบนี่ฮะประตูแบบนี้เลย เดี๋ยวเราคอยไปดูรายละเอียดด้านในกันอีกทีนะครับนะฮะโอเค ไล่มาด้านข้างมือจับตรงนี้ติดเป็นโครเมียมมาให้แล้วนะครับผมนะฮะสวยงามนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเลื่อนมาด้านข้างเนาะนะครับ ตัวล้อแม็กล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กทั้งหมด 4 ล้อนะครับเป็นชุดเดิมทั้งหมดเลยล้อ 16 นิ้วนะครับพร้อมยาง BF Goodrich ที่พี่หนุ่มบอก Advance ตัวนี้นะครับผมนะฮะเลื่อนมาด้านหลังนะครับ ตัวรถตู้ Hyundai H-1 เนี่ย ตัวนี้รูปร่างหน้าตานะครับระหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นกลางหรือว่ารุ่นเริ่มเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนาะก็จะไปต่างกันที่ออปชันด้านในนะครับอย่างเช่นระบบเครื่องเสียงต่างๆ ระบบมัลติมีเดียเนาะนะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับจะเป็นตัว Touring นะครับนี่เลยนะครับมีเพจอยู่ตรงนี้นะครับตัว Touring นะครับนะฮะโลโก้ Hyundai นะครับกระจกตรงนี้นะครับ ประตูหลังนะครับ นี่ครับเปิดเบามากครับนะฮะเปิดเบามากนะครับใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าดูนะครับถุงยังไม่แกะเลย ตัวนี้จะเป็นเบาะแถวแถวนี้แถวที่ 4 แต่ว่าตัวนี้เลื่อนเก็บสัมภาระได้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยปูเป็นผ้ายางมาให้อย่างดีเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งเรามาดูด้านนอกกันก่อนวนมาด้านนี้นะครับ ตัวรถก็สะอาดสะอาดครับสีเทาใสๆเหมือนที่พี่หนุ่มบอกเลยครับเป็นสีเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ตัวนี้สีเนี่ยพี่หนุ่มไม่ได้เก็บนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้ดูแลรถดีมากนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะเลื่อนมาเนาะเนี่ยฟิล์มติดเหมือนกันรอบคันนะครับผมมีเบ้ารองมือจับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็คิ้วกันสาดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะครับ ว่าออปชันของตัวที่เป็น Touring เนี่ยให้อะไรมาแล้วก็พี่หนุ่มติดตั้งอะไรเพิ่มไปบ้างเนาะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่หนุ่มก็จะพามาดูออปชันด้านในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับว่าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายที่ให้มาในรถสไตล์ครอบครัวแบบนี้มันน่าใช้ขนาดไหนเนาะสำหรับ Hyundai H-1 นะครับคันนี้นะครับตัว Touring เนี่ย feeling ของการขับรถสไตล์เนี่ยมันก็จะเป็น feeling ที่แบบ รถที่เป็นรถครอบครัวมันก็จะสูงหน่อยนะครับผมทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็นั่งก็ถือว่าโอเคครับสะดวกสบายครับช่องที่วางขาก็ค่อนข้างกว้างนะครับตัว headroom ด้านบนก็ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมนะฮะสำหรับตัวรถเองเนี่ยตัวนี้ระบบความปลอดภัยให้มาครบแล้วนะครับก็มีถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับผมรวมถึงระบบเบรกเนี่ยเป็น ABS แล้วนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ครับเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับขับง่ายมากนะครับเบาสบายมากถึงจะเป็นรถใหญ่ แต่ว่าก็ขับสบายนะครับผมนะฮะส่วนตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงด้านกลางของคอนโซลตรงนี้นะครับทำให้เวลาเราขับไปเนี่ยเราก็จับสะดวกเลยนะฮะตำแหน่งเกียร์นะครับระบบแอร์นะครับตัวนี้ก็จะแยกแอร์ด้านหน้ากับด้านหลังให้เพราะว่าพี่หนุ่มจะบอกว่า H1 คันนี้เขามีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่อยู่ตอนหลังเนี่ยจะได้เย็นสบายนะครับไม่ต้องรอชูดแอร์จากด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็มีตำแหน่งที่เลือกเป่าลมต่างๆมาให้นะครับผมตัวอุปกรณ์นะครับที่เพิ่มเติมนะครับที่พี่หนุ่มบอกที่พี่หนุ่มติดตั้งมาให้ก็คือจะเป็นระบบมัลติมีเดีย บอกได้เลยนะครับว่าคันนี้ระบบมัลติมีเดียครบมากๆนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มติดจอระบบ Android ซึ่งเชื่อมระบบ Wi-Fi ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับติดมาใหม่นะครับพร้อมตัวนี้ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีหนึ่งสำหรับจอนะครับขนาด 11 นิ้วสำหรับดูหนังนะครับเพื่อให้ครอบครัวมีกิจกรรมนะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะได้แบบเดินทางไปดูหนังไปนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกตัวนี้มีตัววัดลมยางไฟฟ้ามาให้นะครับที่มีจุ๊บอยู่ที่ตัวล้อนะครับเขาจะมาแสดงผลที่ตัวนี้ให้นะครับกระจกตัวนี้นะครับเป็นกล้องหน้ากล้องหลังให้แล้วนะครับสะดวกสบายเวลาลูกค้าเดินทางเนาะเวลาใส่ตัวเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแสดงผลที่ตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมนะฮะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ ภายในรถคันนี้ครับยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะครับเบาะเนี่ยถึงจะเป็นสีครีมแต่ว่าก็ดูไม่ได้เลอะเทอะอะไรมากนะครับผมเนี่ยฮะถุงบังแดดนะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมกระจกตัวนี้มีมาให้ครบนะครับไฟยังติดอยู่นะฮะตัวนี้อ่ะนะฮะแสดงว่าลูกค้าเนี่ยเขาดูแลมาค่อนข้างดีนะครับเนี่ยไฟอ่านหนังสือตัวนี้นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับกระจกเนี่ยฮะบังแดดยังใสๆสวยๆอยู่เลยครับลูกค้าครับคันนี้ก็ดูแลมาดีมากๆนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับเบาะเนี่ยจริงๆก็2ที่ครับแต่ว่าตัวนี้ก็มีสำหรับที่นี่เลยครับ ที่วางแก้วมาให้นะครับวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับวางแก้วไว้อีก2ใบนะครับหรือว่าจะพับขึ้นมานะครับสำหรับเผื่อเราไปเยอะกันจริงๆนั่งตรงนี้ก็ได้อีกคนหนึ่งนะ <laughs> สำหรับเด็กน้อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันโอเคสำหรับด้านหลังนะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับประตูตัวนี้นะครับมันจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับขึ้นลงนะครับสะดวกสบายนะครับผมสำหรับครอบครัวนะครับผมแล้วก็อันนี้พี่หนุ่มหมุนเบาะไปให้ดูนะครับพี่หนุ่มจะบอกว่าเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะที่สามารถหมุนมาให้หน้าชนกันได้นะครับเผื่อลูกค้าอยากทำกิจกรรมต่างๆเนาะแต่จริงๆแล้วตัวนี้เบาะมันก็จะหมุนหันหน้ามาด้านนี้นะครับแต่ว่าอันนี้พี่หนุ่มหมุนให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเบาะมันหันหน้ามา VIP แบบนี้ได้เลยนะครับนั่ง4คนสบายๆแต่จริงๆแล้วรถคันนี้มันนั่งได้สำหรับ 12 ที่นั่งนะครับมีเบาะแถวที่ 3 แถวที่ 4 ตรงนู้นด้วยนะครับคือตรงนี้จริงๆแล้วมันนั่งได้ 12 ที่นั่งเนาะแล้วก็พี่หนุ่มอยากให้ดูด้านบนนะครับของ H1 ที่พี่หนุ่มชอบคือแอร์ของ Hyundai H1 เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแอร์ราวเนาะไปถึงด้านหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารที่นั่งตอนหลังเนี่ยไม่ต้องรอชูดแอร์จากด้านหน้านะครับผมแอร์เนี่ยจะไปที่ด้านหลังให้เลยนะครับแล้วก็ด้านนี้เลยนะครับผมที่พี่หนุ่มติดตั้งเพิ่มมาให้ก็คือตัวจอ Entertainment ตัวนี้นะครับผมสำหรับจอ 11 นิ้วนะครับ สำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับในครอบครัวนะครับผมนะฮะแล้วก็ปุ่มแอร์เนี่ยพี่หนุ่มชอบมากเพราะมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับแอร์หลังนะครับทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ตอนหลังเนี่ยปรับได้สบายๆเลยนะครับผมนะฮะไม่ต้องรอด้านหน้าปรับให้นะครับเรานั่งด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังคานะครับสวยๆเลยครับลูกค้าดูเนาะไม่มีรอยโปะรอยเปื้อนอะไรตรงไหนเลยนะครับไม่มีรอยปงรอยปุยต่างๆนะครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยหลังคาเดิมไม่มีรอยถอดนะครับรถคันนี้พี่หนุ่มลืมบอกว่ารถเนี่ยเดิมนะครับ ทุกชิ้นเดิมหมดเลยไม่มีการทำสีไม่มีอะไรมานะครับเดี๋ยวเราวนไปดูด้านหลังกันนะครับผมประตูด้านหลังอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือประตูด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะนะครับเปิดแบบนี้ครับเบามากครับนี่ฮะ ปึ๊บนี่เลย นะฮะสะดวกสบายครับจริงๆแล้วด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับผมนะฮะเราจะพับเบาะตัวนี้ลงไปก็ได้นะครับ นะฮะเลื่อนตรงนี้เข้าไปนะครับหรือว่าจะพับก็ได้นะครับตัวนี้พับได้เนี่ย เลื่อนออกมาสำหรับให้แถวนี้นั่งก็ได้นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกมันเป็น12ที่นั่งแถวด้านนี้ก็นั่งได้ด้วยแต่ถ้าเราอยากเก็บสัมภาระนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้เข้าไปนะครับนี่เลยนี่ฮะ กว้างสุดๆครับเก็บของได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับการเดินทางไกลๆของเราสะดวกสบายมากนะครับจริงๆแล้ว Hyundai H-1 เนี่ยมันมีอุปกรณ์ตกแต่งมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแหลกหลังคาบันไดข้างต่างๆนะครับสำหรับจะทำเป็นรถที่เป็นรถทัวริงนะครับถ้าเราอยากมีครอบครัวใหญ่ๆนะครับเราอยากขนของเยอะเราก็สามารถติดตั้งแหลกหลังคาด้านบนเพิ่มไปได้อีกนะครับผมนะฮะพี่หนุ่มจะบอกว่า Hyundai H-1 เนี่ยเป็นรถที่ ได้รับความนิยมมากสำหรับ Hyundai นะครับเป็นรถตู้ของเขาที่ขายดีมากๆนะครับแล้วก็รถมือสองเนี่ยพี่หนุ่มได้มาตอนไหนก็ขายหมดขายหมดขายหมดทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันโอเคครับตอนนี้พี่หนุ่มก็พามาดูห้องเครื่องนะครับตอนนี้พี่หนุ่มสตาร์ทเครื่องทิ้งไปด้วยนะครับนี่ฮะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ2.5 ดีเซลนะครับ16 วาล์วตัวนี้นะครับผมนะฮะเครื่องเนี่ยครับก็ยังนิ่งๆเลยครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องก็สบายๆนะครับที่พี่หนุ่มให้ดูด้านหน้าเนี่ยพี่หนุ่มอยากให้เห็นว่ารถคันนี้สภาพนะครับเดิมนะครับไม่มีการถอดทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับอ่ะมาดูกันครับตำแหน่งฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นฝาเดิมนะครับนี่นะครับตัวกิ๊บต่างๆยังไม่เคยถอดเนาะ mark โรงงานพวกนี้ยังสวยๆนะครับลูกค้าดูที่น็อตนะครับน็อตตัวนี้นะครับไม่มีหมุนนะครับน็อตเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดเนาะแก้มนะครับเดิมนะครับเนี่ยฮะน็อตเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีหมุนนะครับ คานหน้าเดิมนะครับห้องเครื่องสวยมากนะครับห้องเครื่องนี่แห้งมากเลยนะครับเลื่อนมาทางด้านซ้ายเนาะนี่ฮะฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับไม่มีหมุนน็อตนะครับน็อตเดิมนะครับแก้มเดิมนะครับนะฮะง่ายๆครับเพราะฉะนั้นเราดูได้เลยว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมาเพราะว่ารถส่วนใหญ่ถ้ามีอุบัติเหตุมาจากด้านหน้าเป็นหลักส่วนด้านข้างเนี่ยฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มให้ดูมาดูนิดนึงก็ได้ด้านข้างเราก็ดูง่ายๆครับนี่เลย นะฮะ นี่ฮะเม็ดอาร์คขอบประตูต่างๆเนาะนี่ครับเดิมครับ เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเข้าโค้งสวยๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเนาะนะครับทั้งสองฝั่งเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พี่หนุ่มให้ดูความเดิมของรถด้วยนะครับนี่ฮะแนวประตูสไลด์นะครับเม็ดอาร์คต้องเดิมแบบนี้นะครับนะฮะเป็นเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับใช้ robot จากโรงงานยิงออกมานะครับไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพี่หนุ่มจะบอกว่ารถคันนี้สวยนะครับเดิม 100%แล้วก็ไม่เคยเก็บสีไม่เคยทำสีมาก่อน สีนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลย clean clean สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนออกรถเนี่ยพี่หนุ่มจะขัดสีให้อีกทีหนึ่งนะครับฮะเดี๋ยวเราจะมาดูราคาโปรโมชั่นกันโอเคครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับอย่างที่พี่หนุ่มบอกราคาป้ายแดงก็อยู่ที่ประมาณ 1,289,000 บาทนะครับเกือบ1.3 ล้านเลยนะครับราคาพิเศษตอนนี้นะครับรถ Hyundai H-1 นะครับตัว 2.5 นะครับ Touring นะครับรถมือเดียวนะครับซื้อมือเดียวออกป้ายแดงเลยมี book service กุญแจสำรองให้เข้าศูนย์ตรงตลอด ราคาโปรโมชั่นวันนี้นะครับจาก1.28 ล้านนะครับเหลือนะครับ700,000นะครับ39,000 บาทนะครับผมราคาพิเศษเลยนะครับจะบอกให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยตัวนี้นะครับฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผ่อนค่างวดอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผมนะฮะหรือว่านะครับลูกค้าอยากเหลือเงินกลับบ้านนี้พอเป็นไปได้นะครับผมเดี๋ยวมีพิเศษให้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับพี่หนุ่มแถมฟรีประกันชั้น 1 แถมฟรีประกันชั้น 1 ให้ด้วยนะครับ1ปีนะครับผมนะฮะแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยเข้ามาทดลองขับมาดูรถเดี๋ยวพี่หนุ่มมีโปรโมชั่น ราคาพิเศษให้อีกนะครับผมสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มองหารถสไตล์ครอบครัวอยู่นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับพี่หนุ่มบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับสวยมากแล้วก็น่าใช้มากๆเพราะว่ารถดูแลรักษามาดีมากนะครับอยากให้มาทดลองขับดูนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยพี่หนุ่มตั้งไม่แพงเลยนะครับ 739,000 บาทเนี่ยเป็นราคาพิเศษเลยนะครับผมนะฮะเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจก็มาทดลองขับได้นะครับที่รถยนต์มือ2นะครับดีออโต้กรุ๊ปนะครับสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับฝากติดตามเพจนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ Instagram ด้วยนะครับ Line Official นะครับติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่หนุ่มต้องลาไปก่อนนะครับไปทำงานก่อนจะหารถดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ